ปลาทอง ปลาทองนอนนอนปลาทอง ปลาทอง นอน ขอมือ ขอมือ เออเก่งมากลูก ปลาทองขอมือ ปลาทอง <laughs> แอบเห็นเศษขนม ปลาทองขอมือ ขอมือ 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 ไม่ให้นะปลาทองขอมือ ปลาทองนอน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  ปลาทองนอน นอนลูกนอนนอน ปลาทองขอมือ ขอมือเออเก่งมากลูก เก่งมาก